ไปขอเข้ามาเขามา
แล้วมึงเตรียมอะไรไปขอขมาเขาบ้างเนี่ย
แม่ลีน่าขาหนูขอโทษนะที่หนูไม่ได้นัดคิว
เดี๋ยวก็โดนอีกหรอก
sorry
เลขาโกบอยใช่ไหม
มาขอขมาแม่ซะนั่ง
ไม่งั้นจะให้โกบอยไล่มึงออกแล้ว
นั่ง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 เลย
กูเนี่ยคนเชิญออกรายการเยอะแยะไม่มีใครเหมือนมึงเลยนัดก็ไม่นัด
เวลามันเพิ่งได้จริงๆวันอาทิตย์ไอ้
มันไม่รับโทรศัพท์ฉันมันมาถามไซส์ฉันไงซื้อบ้าน40
confirm เวลา
ล้านให้ก้อยไม่ให้แม่ แล้วมันบอกว่าจะตัดน้องอีกด้วย
ไอ้เด็กเนรคุณ
มันก็ต้องให้แฟนดิ
แล้วถ้าเดี๋ยวเกิดไอ้ก้อยมันไปมีผัวใหม่มันจะทำยังไง
เอาละ
ก็ให้มันอยู่กับผมใหม่
โง่ Nickynachat กับโกบอยบอกว่าจะเชิญแม่ไปออกรายการเดี๋ยวให้คนนัดว่าวันที่กับ location เลขาโกบอยยังไม่ติดต่อมาแย่มากๆมึง เลขาโกบอยใช้ไม่ได้ฉันโทรศัพท์ไปหล่อนก็ไม่รับโทรศัพท์มึงจะมาเป็นเลขาโกบอยได้ยังไงว่ามึงทำตัวอย่างเงี้ย
ลีน่าแกล้งไม่มีอะไร เนี่ยลีน่าเห็นไหม มาแกล้งน้องผมเนี่ยแกล้งคืนเอาดิเอาดิลีน่าเขาแกล้งเขาแกล้งเขาแกล้งโอ้โหแกล้งพรุ่งนี้จัดการให้พี่จัดการให้เขาเป็นอย่างนี้แม่ลีน่าพรุ่งนี้นะเขาถ่ายงานแล้วเขาจะขอช่างส่วนตัวเรื่องเยอะแล้วมาแต่งที่กองก็ไม่แต่งนู่นนี่นี่นั่นแล้วไปทำน้องผมร้องไห้อะ ผมจัดการนะอยากแต่งหน้าใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดแต่งหน้าให้พรุ่งนี้ลีน่าจังพี่จัดการให้จัดการให้พอโดนแกล้งอะเป็นไงล่ะลีน่า นี่นะอะไรมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
ไม่ไอ้โทรไปนัดเขาแล้วแล้วก็ที่ไอ้ก็ยังคุยกับพี่นิกกี้อยู่เลยว่าแม่ขอช่างแต่งหน้าก็ยังคุยอยู่
หนูนัดเขาแล้วใช่ไหมหนูนัดเขา
ใช่แล้วทีเนี้ย
กี่โมง
คือไอ้ยังไม่ได้บอกเวลาเพราะว่าวันนั้นที่พี่นิกกี้บอกว่าจะขอเปลี่ยนเวลาเป็นบ่ายสองเพราะว่าพี่ป๋องกับพี่นายไม่ว่าง
อ่า อ่า
ไลน์ก็ทักไปถามโกก่อนว่าโกคะอย่างเงี้ยเวลาเนี้ยบ่ายโมงบ่ายสองถึง4 โมงอะว่างหมอปลาได้ไหม
เออ อ่า
อ่ะทีเนี้ยโกยังไม่ confirm เพิ่งจะมา confirm เมื่อเช้าพอไอ้ได้เมื่อเช้าเสร็จปุ๊บแล้วก็เห็นที่โกส่งมาให้ไอ้เลย
เออ แกล้งคู่เลยไหมล่ะโกบอยด้วยลีน่าด้วย เอาไหม เอาไหมล่ะเคยลีน่าจังพูดด่าตกใจไหม ตกใจเหรอไม่ใช่คือเป็นนี้ลีน่าจังอะเขาว่างวันนี้เขาว่างเขาก็หาคอนเทนต์ วันนี้เขาอาจจะคิดอะไรไม่ออกอ่ะด่าเลยขาโกบอยแล้วกัน ต่อจากเมื่อวานนะครับที่น้องไอซ์ร้องไห้อุ้ยเฮียโกบอย ต่อจากเมื่อวานนะครับที่น้องไอซ์ร้องไห้ที่โดนแม่ลีน่าจังด่าในคลิปวันนี้ตามแผนเลยก็คือโกบอยไปรับแม่ลีน่ามาละ
ไปรับมาแล้วไปเหี้ยบ่นกูจะคุณรำคาญไอ้สัตว์แม่บอกจริงๆนะแม่บอกมันใช้ไม่ได้นะอะไร
แต่ผมเข้าข้างน้องผมวะก็วันนี้ผมจัดการลีน่าจังโกบอยคืองี้
แต่ เออ
ลีน่าจังเขามา ก่อนคนอื่นชั่วโมงเพราะว่านางเรื่องเยอะ
ไม่ใช่เรื่องเยอะ
นางต้องช่างแต่งหน้าส่วนตัวนางต้องโอ้โหหลายอย่างผมบอกช่างแต่งหน้าไว้แล้วผมจะแกล้งลีน่าจังโดยที่เราก็ไม่ได้เตรียมกับลีน่าจัง
เออ
และจะพาน้องไอซ์เนี่ยไปเจอลีน่าครั้งแรก
เออ
พาไปขอขมาลีน่าหน่อย
แล้วคุณจะแกล้งอะไรเขา
ลีน่าจังนะครับเป็นคนซีเรียสเรื่องความสวยความงามเขามาก
เออ
ผมจะแต่งหน้าเขาว่าให้เป็นกวนอูก็ให้รู้ไปเลยว่าทำน้องกูร้องไห้มึงต้องโดนยังไงไอซ์ไปขอขมาเขามา
นิกกี้ ไม่ชอบ แล้วมึงเตรียมอะไรไปขอขมาเขาบ้างเนี่ย
แม่ลีน่าขาหนูขอโทษนะที่หนูไม่ได้นัดคิว
เดี๋ยวก็โดนอีกแบบ
sorry
ก่อนไปหาลีน่าจังตรวจก่อนดีกว่าไหม
swab ก่อน
เออมา
เดี๋ยว swab เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเจอลีน่าจัง
ไอ้ขอปากกา เขียนหน่อยปากกาเขียนหน่อย
มึง เลขาโกบอยใช่ไหม
มาขอขมาแม่ซะนั่ง
ไม่งั้นจะให้โกบอยไล่มึงออกแล้ว กูเนี่ยคนเชิญออกรายการเยอะแยะไม่มีใครเหมือนมึงเลยนัดก็
ก่อนเลย
พอดี
ไม่นัด
เวลามันเพิ่งได้จริงๆวันอาทิตย์ไอ
มัน
confirm เวลา
ไม่รับโทรศัพท์ฉันมันมาถามไซส์ฉันไงฉันไม่รู้
เขาไปเรียนวิจัยอะไรไม่รู้อะ
ฉันไม่มีสายวัดไงฉันก็บอกมันไปบอกว่า
มึงไม่แยกแยะไอ้มึงไม่แยกแยะไง
อก 46 เอว40ตูด52พอรุ่งขึ้นจะไม่อาศัยวัดเอ้ากูผอมลงนี่หว่าอกกูเหลือ40ฉันก็โทรหามันมันไม่รับโทรศัพท์เลยส่ง SMS ไปบอกมันมันก็ไม่อ่าน
เขาบอกผมว่าไม่มีเบอร์แม่โทรมาเลย
ไอไปดูในโทรศัพท์มันไม่มีค่ะไอขอโทษด้วย
อ้าว ฉันส่งเบอร์ไปผิดเหรอ
ไม่แต่ไอเห็นข้อความแล้วใช่ค่ะไอเห็น
แต่ ฉันมีเมมไว้นะว่าเลขาโกบอย
เมื่อวานรู้ไหมว่าเขามาขอลาออกกับผมเลยเขาตกใจอ่ะ ขอโทษแม่เขาอ่ะ
ขอโทษค่ะ
ถือไก่บีบไก่แม่ด้วยแม่ขาดูขอโทษค่ะแล้วบีบไก่ทีนึง เอาให้แล้วเอาอีกแล้ว
ปีบเป็นมึงนั่นแหละ เอามันไม่กลัวไก่วะ
ให้อย่างงี้ไอ้กลัวอย่าไปทำเด็กเลยแม่นะสงสารนะสงสารน้องนะคุยกับน้องดีๆหน่อยสินะ
ขอโทษค่ะ
นะ
เอาโอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค เขาน่ารักตัวจริงอะแล้วโกรธไหมจริงๆแกล้งใช่ไหมหรือโกรธจริงเมื่อวานอะ
อืม
ไม่ได้โกรธทำคลิปด่าเพื่อจะทำให้คนรู้ทั้งประเทศว่ากูมาออกรายการกับโกบอยกับ
จริงๆ
Nickynachat
เขาแกล้ง
อย่าร้องไห้
ไม่มีอะไรแม่น่ารัก
คุณจะเป็นเลขาคุณต้องเข้มแข็งต้องสตรองคนเป็นเลขาเนี่ยเราต้องรับได้ทุกอย่างเพราะเราต้องออกหน้าแทนนายเพราะฉะนั้นนายเราเก่งขนาดไหนเราก็ต้องเก่งเท่านายเข้าใจไหม
โอเคนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สบายใจแล้วนะพามาเจอไปพักผ่อนน้องไอ้พักผ่อน แล้วเวลาแม่ไล่ด่าคนโกรธไหม
มีแต่คนชอบอยากให้ฉันด่าเขาจะได้ดัง
สะใจนะเห็นว่าแม่นี่มีคนจ้างด่าเลยใช่ไหม
เยอะแยะ
แม่ลีน่าสวัสดีครับ
ไม่เล่นน้ำหรอ
ครับ
น้องชายนิกกี้ครับ
น้องชายแท้ๆเลย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แล้วแม่ลีน่านะแต่ผมยังไม่ต้องรีบแต่งงานนะ
ถ้ามึงแต่งงานแล้วจะเรตติ้งตก
สัก35นะแม่
ใช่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 
แต่คนสมัยนี้เขาไม่อยากมีลูกแล้วแม่บางคนอ่ะ
มันพึ่งไม่ได้ไงก็เหมือนมึงนั่นแหละซื้อบ้าน40 ล้านให้ก้อยไม่ให้แม่ แล้วมันบอกว่าจะตัดน้องอีกด้วย
มันก็ต้องให้แฟนสิ
แล้วถ้าเดี๋ยวเกิดอีกก้อยมันไปมีผัวใหม่มันจะทำยังไง
ก็ให้มันอยู่กับผัวใหม่
โง่มึงต้องรักตัวเองมากๆมึงหล่ออย่างนี้มึงต้องให้ผู้หญิงมาเปย์มึง
แล้วผมเป็นผัวเด็กแม่ได้ไหมล่ะ
อ้าวมาเลยกูให้มึง100 ล้านเลยเอาเปล่าวะ
แล้วผมเป็นผัวเด็กแม่ได้ไหม
เอา
ไอ้เมาส์อะไรไอ้เมาส์แม่
ไม่เอามึงเสือกไปทำศัลยกรรมจนหน้ามึงปีศาจ
อ้าว
มึงอะเมื่อก่อนหลอกกันนะเดชน์มึงไปทำตามเมียมึงอะ
คุณแม่ไปรู้มาจากไหนผมไม่ทำ
ช่างแต่งหน้ามาฟ้องกูเขาบอกเมื่อก่อนเนี่ยหล่อกว่าณเดชน์แล้วพอมีเมียปุ๊บเมียทำศัลยกรรมมันตามเมียไปทำ
เฮ้ย
กูชอบผู้ชายหล่อกูกอด
แต่ไอ้เมาส์ไม่กอดไม่เอาเลยเหรอ
มันไม่ใช่สเปคกูไม่ต้องเพราะว่ามึงของปลอมศัลยกรรม
เนี่ย
นี่ใส่กอด ไม่แน่ เพื่อทางใหม่ลองสองกระบวน
สองเลยวันนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หมอปลากับหมอพลเอาใคร
ไม่เอาหมอปลาก็หัวโล้นหมอผีกูรับไม่ได้
ต้องมีคนนึงเป็นผัวแม่วันนี้เพราะว่าคน
นี่ไง
คนเจ็บนี่แฟนผมนี่แฟนผมบอยนี่เขาอยู่กับผม
ไม่จริง
ไม่จริงค่ะแม่
เธอไม่กลัวก้อยตบเหรอ
พลังแกเยอะนะ
สุดยอด
แม่เยอะมาก
นี่แก
แล้วอีนี่ไม่แต่ง
เสร็จแล้วแม่
ไหนกระจกมาดูสวยหรือเปล่า
ได้เรื่อง
สวยแต่ง smoky eye ตามที่แม่แต่งในยูทูบ
ไหนไหนกระจกอยู่ไหนเอากูมาแกงกูสวยไหม
สวยแม่
จริงเหรออย่ามาตอแหล
สวยเลย
มันเรื่อง
ขำที่หมายเลย
ด่าน้องไอจริงๆนะ
อ๋อนี่ด่าจริง
ด่าจริงกันนะ
แต่ว่านั่นยังไม่ได้ออก action อะไรนะ
จริงเหรอ
ไม่เพราะว่าแม่เขาเป็นคนซีเรียสเรื่องความสวยมากแล้วเขาขอช่างส่วนตัว
เพราะว่าช่างส่วนตัวฉันนะมันไปออกกองแต่พรุ่งนี้ว่างแต่ทางนี้ไม่ได้ไงวันนี้วันเกิดพี่เสกไงก็เลยว่าเอาเหอะมาตรงนี้แต่งก็ได้แต่งกูเป็นนางยักษ์ขมูขี่ก็ได้เพราะว่าคนนี้มีพระคุณกับฉันเขาก็ทำให้ฉันได้ทำฟันฟรีได้340,000
ผมว่าทำไมสวยมากเลย
ฟันสวยมากเลยดูดิ
เนี่ยหมอสุนินไง
แม่ยิ้มหน่อยยิ้มชมมากเลยนะ
สวยมาก
ขาวจ้ว
หมอสุนิน
ฟันสวย ฟันสวย
ไป
ไป
มึงเอากูก็มาฆ่าวันนี้กูว่ากูจะสวยกว่าไอ้รัตนา
ไปโก้
โอ้โห มึงสะใจนะจะแต่งกูอย่างนี้ไอ้เหี้ย ดูดิเนี่ยแล้วกูจะไปมองหน้าใครได้เนี่ยกูเคยสวยที่สุดในปัตตภีดูเนี่ยมันมองกูมันนึกว่ากูบ้า
เลขาขอไง
ฮะ
ทำเขาร้องไห้เมื่อวานอ่ะ
ตัวแสบเดี๋ยวจะตบไปกิ้งเลย
ฝากหน่อยวันหลังอย่าไปด่าใครจนร้องไห้นะเพราะเด็กเขาฟังเขาร้องไห้ไงไปด่าเขาอะ
กูเพิ่งรู้นะคะว่าไอ้นี่เฮียแล้วโกบอยเฮียแล้วอีเลขาโกบอยเฮียยิ่งกว่ามึงอบรมลูกน้องมึงยังไงไอ้ควาย
เดี๋ยวควาย
ร้านแม่งเลย
ตัวอะไรอะ